สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ พบพ่อกับซองสานีป่าเนาะ บรรยากาศยามบ่ายๆท่านผู้ชมตอนนี้กับประมาณบ่าย บ่ายสามโมง แดดแจ้แดดแจ่งเฮากำลังสิลงดำไห่ดำนาท่านผู้ชมเลย ยังดำนาอีกคือเก่ายังอีกสอง สี่หก ประมาณแปดหรือเก้าไห่ท่านผู้ชมเลย อีกบดนก็คือสิสำเร็จเนาะ อดทน อดทนไว้ ตอนนี้สุเพิ่นกระดำก่อนสนี ยี่ลงพ่อท่านผู้ชม นี่ดำแล้วก็ยังบลาย บรรยากาศยามบ่ายๆท้องฟ้าสีคราม แต่ว่าความแดดความร้อนก็ยังร้อนคือเก่าท่านผู้ชม ร้อนหลาย สามโมงแต่ว่ามันแดด พอน้องอเนยก็ลงดำซอย พอเขาขึ้นไปลกกะ ป้าทุกทุกคนพักกันเห็ดยังอ่ะนะ ฮะเก็บปลาเลยแมันบอ ปลาโท ผลอะ ผลน้องแก้มบุ้มกับเก็บปลาสั่น บรรยากาศในทงไห่ทงหน้าเด้อจ้าตอนนี้ กำลังดำนาเลย เอาดำนั่นน่ะบ่คือบ่อดำมันตัด คือบ่อดำตัด ฮะ สิไปเมาแบบนั้นโบ น้องหนัดไปกำลังสิเมา ป้าแม่น้องแกบุ้มเห็นยังอ่ะนะ ยังหน้าอยู่เก้าให้ท่านผู้ชมน้องแกบุ้มยังลูก
ไปดีป่ะลุง
แล้วเห็นยังลูก
เก็บปลาของ่ายลุง
นั่นใส่ปลาคอนะ
หน้าปลาขอปลาขอน้อย
อู้อีลอยเก็บอันไหนนี่บ่
โดยเป็นนักให้หน้าเนี่ย
ป้าเก็บอันไหนหน้าวะสัน
เอาไปปิ้งที่ตอนนี้นะ
โดยโดยอ่ะเก็บเก็บเก็บ จะหน่อยเบาเบาต้านธาตุไปอีก
เออ
ก็มีอีก คือเป่งหน่อยแท้น้ำ ฮะ
ลงไปเก็บดีกว่าลุง
โดยเอาไปเก็บไปเก็บ น้องแก้มบุ๋มเป็นคนลงลุยเลย น้องหนัดน้องข้ามกระดำไห่ดำนา
สบายดีพี่น้อง
ป้าดโต
ดำหาดำนา
หาก็ได้เอ็นซองให้ อันนี้ดำนาแรงเด้อเพราะว่าเฮาขึ้นไปลกกะเนาะ กะบ่มีดำแม่น้องแก้มบุ๋มก็มาซอยอีกมื้อนี่เพิ่นเมื่อหยุดหยุดมื้อเดียว พอหยุดแล้วล่ะนางก็มาเลย นางมาซอยดำนาพ่อใหญ่จอยแม่ใหญ่จืดมาซอยพ่อใหญ่จอยกะ นางมาบ่แม่นสิบมื้อละบ่ เก้ามื้อ โอ้ น้องกิ๊กกี้ก็ลงมา กิ๊กกี้ลงมายัง พอน้องอาเนยก็ลงมาหว่านพุยอีกหลีกแล้วรถไถนะเด้อ ในซ้ายคือบ่มี ตอนนี้ทุกคนกำลังดำวับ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 กันอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้กับบรรยากาศก็ยามแลงเลยเด้อ ยามแลงแต่ว่ามันแดดร้อนหลายท่านผู้ชมเลย ร้อนร้อน สามสี่โมงแดดยังว่า สำแดดยามเที่ยง ป้าตัวคนเก็บปลานี่นะ นี่ ปลาท่านผู้ชม ไปหาเก็บอีกไป ไปหาเก็บอีกลูกน้องแก้มบุ้มก็เก่งหาเก็บปลาก็ได้ น้องกิกกี้ลงมาแล้วเอาเอาเอา เอาสวิงไปใส่ที่เลย เอาสวิงไหนลอยไปใส่
ป้าขาน้อย
แล้วคือบอกเอาอันกุ๊บมาใส่หน่อยลูก
สบายดีป้าลุง
ตัวหน่อยก็เอาลงไปปล่อยที่ลูกมันจะไง น้องต้านเป็นคนคาดน้องแก้มบุ๋มเป็นคนเก็บเก็บป่าป้าโต เราท้ายเจนสิไปบ่ได้ อย่าเป่งลงอนาคตหลาย เราท้ายเจนสิไปไปบ่ได้ เอาโพดมาโพดแท้อันนี้นะ โพโพขวัดขี้ดินใหม่ๆเลย อันนาสนี่มันเป็นนาดินดินดินดากนะท่านผู้ชมแต่พอขี้ต้มน้อยหนึ่งเลยมันแบบว่ามันขาดยากเนาะมันบ่คือนาดินทรายท่านผู้ชมเลย โอ้ ตอนนี้ทุกคนกำลังสอยกัน น้องคำน้องนัดแม่น้องแก้มบุ๋ม พอน้องอเนยกะหวานปุ๋ยแม่น้องอเนยกะลกกะอยู่เทิงพู ต่างคนต่างหน้าที่ไผมัน ชะนีก็เป็นตากล้องนางขมกอยู่เทิงคณาเลยชะนีกะ ท้องฟ้าเป็นสีคราม งามท่านผู้ชม มีแต่คนดำไวๆเนาะ โหมันก็แล้วไวแล้วดำหมับๆเลย โห น้องนัดก็แห่งดำไว โหแม่น้องแก้มบุ๋มกับปั้นกัน ปั้นไก่ตอดเข่า กำลังสิว่าว่าปั้นเข่าตอดไก่เพราะมันบ่แม่นแต่ว่า มีแต่คนดำไวๆลูกสาวแม่ใหญ่จืด ฮะ <laughs> อิ๊วคันไว้ก็แล้วแล้วหน้าแม่ใหญ่จืดเพิ่นว่าท่านผู้ชม มันหนักแข้งรถไถจนควัน ป้าหวานบ่มีป้านี่นะ อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อแต่ผู้ชม อ้าหลดสิค่ะอ่ะอ่ะ อ่ะป้าตัวโอ้ โอ้อีต้นน้องตาลเด้ อ่ะเนี่ยมันเคยฆ่านะท่านผู้ชม มันเคยฆ่าได้นะฮะ ในเจบอนหันนะรถมันเคยฆ่า เพราะว่าไฮนี่มันสิลบวางหันวางวางตรงนั้น มันอยากรูปเนี่ยจักหน่อย อ่าทุกคนทุกคน รถค่ะทุกคน น้องกิ๊กไปซอย รถค่ะท่านผู้ชม พอมันล่มหลายเนาะ น้ำเพิ่นเป่งออกหน่อย ระวังรถตามนะยามออกแม่ เอาล่ะทุกคนเราก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องชะนีป่าเด้อท่านผู้ชม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เพราะว่าเฮาถ่ายแต่หมองเก่าหลายเพราะว่าดำไร่ดำนาก็บ่ทันได้แล้วเนาะ ก็ยังสิดำไร่ดำนาอีกต่อไปเนาะ ดำไร่ดำนาอีกประมาณ สามสี่ มื้อพอแหละก็คือสิสำเร็จ ตอนนี้ก็อดทนรอเบิ่งรอชมรอให้กำลังใจ สนีลงคลิป ฮะ อันนี้ดำนาข่าวเจ้ามะลิ เจ้ามะลิหอม เจ้าเจ้ามะลิหอมแบบทั้งไทยแหละท่านผู้ชม เพราะว่าสิบ่สุกง่ายๆประมาณนี้นะมันเป็นข้าวเจ้างานแต่หอมแซ่บนะท่านผู้ชมเลย นั่นแหละทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย